ใครที่กำลังประสบปัญหาเส้นผมขาดหลุดร่วง หยาบกระด้าง รังแค หรือผมหงอกก่อนวัยอันควรฟังทางนี้ เพราะปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วยน้ำมัน ซึ่งน้ำมันจัดได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ และเป็นตัวเลือกหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้สภาพเส้นผม และหนังศีรษะของคุณนั้นมีสุขภาพดี ตามมาดูดีกว่าว่ามีน้ำมันอะไรบ้าง หนึ่ง น้ำมันมะพร้าว เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผมหงอกก่อนวัยควร อีกทั้งยังสามารถกำจัดรังแค ช่วยเรื่องหนังศีรษะแห้ง และช่วยทำให้ผมดำเงางาม เพียงชโลมน้ำมันมะพร้าวให้ทั่วหนังศีรษะและทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที และล้างออกให้สะอาด ทำสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ สอง น้ำมันมะกอก มีวิตามิน A E และ K และสควอลีน ช่วยซ่อมแซมเซลล์ผมและทำให้ผมมีสุขภาพดี โดยผู้ที่มีเส้นผมแห้ง หยาบกระด้าง แตกปลายและผมร่วง สามารถนำน้ำมันมะกอกมาหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีแล้วสระออกค่ะ ทำเป็นประจำสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สาม น้ำมันโจโจบา น้ำมันชนิดนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีผมแห้งพันกันเป็นรังแคและคันหนังศีรษะค่ะ เพราะมีคุณสมบัติสามารถช่วยลดแบคทีเรีย ลดอาการอักเสบบนผิวหนัง หนึ่งในปัญหาเรื่องรังแคได้ สี่ น้ำมันเมล็ดอัลมอนด์ เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาเรื่องผมร่วงและมีอาการเสี่ยงว่าจะหัวล้าน ซึ่งน้ำมันชนิดนี้สามารถทำให้ผมงอกใหม่ได้ถึง สี่ นิ้วในเวลาเพียง สาม เดือนเท่านั้น เพราะน้ำมันชนิดนี้เต็มไปด้วยวิตามิน อี ที่เป็นตัวช่วยเรื่องการเจริญเติบโตของเส้นผม อีกทั้งยังช่วยบำรุงเส้นผมให้มีน้ำหนักและนุ่มสลวยค่ะ เปลี่ยนผมหงอกให้กลับมาดำสุขภาพดีได้ง่ายๆ ด้วย agenity Treatment Stimulate ใช้หมักผมทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาที ช่วยกระตุ้นการสร้างเม็ดสีดำของผมจากภายในไม่ใช่การย้อมสีผมค่ะ ฟื้นฟูและปรับสภาพผมให้ดีขึ้น ผมมีน้ำหนักไม่พันกัน ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้อีกด้วย สนใจติดต่อสอบถามหรือกดสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ